พี่น้องจ๋า เพิ่งแม่แล้วพ้อเห็ดระโงกพี่น้อง หลายดอกอยู่ อุ้ย แต่จุ่มงามๆ ยาย เพีย เออ เพีย จ้ะ เออ พี่ อันพุ่นจุ่มใหญ่
สี่ดอก
พุ่นห้าดอกกับอันนั้น สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า
ของกิน
ทีมงานหากินมัน มา <laughs> นายแม่กำลังจัดคำหมากคำพูให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่
ให้เจ้าที่กินกาแฟอย่างเงี้ย
เจ้าที่ได้กินกาแฟติ
กินกาแฟแล้ว
มาเบิ่งเห็ดป่าใหม่พี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งนำกันว่า ทีมงานหากินหมานสิหมานบ่ ป่านี่มีฮอดน้ำตกพี่น้อง ไปได้อยู่ คาราวาน น้ำตก ตายตายตาย ป่านี่ เห็ดผึ้งสองดอกพี่น้อง โอ้ ป่านี่ถึงหก ถึงทางแอดเวนเจอร์ขนาดเนาะยาย ย่างมาตั้งโดนมาพ้อเห็ดเด้อพี่น้อง หัวกะพ้อนี่ นี่เห็ดผึ้ง นี่สองดอก นี่ มันไข่เห็ดระโงกบ่พี่น้อง ลองผ่าเบิ่งดู จ้า แม่นอยู่พี่น้อง ไข่เห็ดระโงก เห็ดระโงกขาว ดอกหนึ่ง เดี๋ยวแก้วอยู่ได้อละยายเนี่ย เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่ อวบอวบ เหลือตาข้าเจ้า โอ้ย ย่างจนเมื่อย แม่นบ่ เห็ดผึ้งดอกหนึ่งพี่น้อง แม่นบ่ ไม่ใช่ โอ้ย ตัวกัน กระตาทีมงานหากินมันพี่น้อง
เห็ดปวก
เอ้ย เห็ดปวก
เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก มันเน่าเบิดค่ะ บ่เน่าอย่าว่าบาป
เออ
เอาถิ่มมาบักหลาย
โอ้ย ป่าเพก หายากคัก คุณ ทีมงานหากินมัน กระจัดกระจาย
ปวกกับเมียมื้อนี้ไปพ้อเห็ดปวก
เออ คนละกระตาละผัวกับเมีย พ้อเห็ดกอสองดอกพี่น้อง นี่ นี่ดอกน้อยหนึ่ง พ้อดอกน้อยๆ พี่วี่อยู่ มึงเนี่ย เก็บเล็มไปสิได้แกงเองตัว นั่น เห็ดรวม เห็ดไข่ เดี๋ยวพ้อเห็ดผึ้ง เห็ดเผิ่งสองดอก จะได้เฒ่าดอกพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเห็ดระโงกไป เนี่ย ถ้าเห็ดระโงกมันสิมีถุงเท้าแบบนี้แม่
เนี่ย ข้อยว่าบ่เคยมาเก็บเทื่อเนาะ
มันสิเป็นจังซี่
งามคักเนาะ บ่แม่นเห็ดกิน
มันสิมีถุงเท้าแบบนี้เนี่ย พี่น้องเบิ่งเห็ดอันนี้พี่น้อง สร้างว่าเป็นเห็ดกินได้ มันกินได้บ่เนี่ย เอ้า มันก็คือเห็ดเผิ่งแท้เนาะ นี่แม่ พ้อหลายหลาย กินบ่ได้ติ เห็ดหยังพี่น้องบอกแน่ กินได้บ่เนี่ย สะออนเห็ด
ดอกงามบ่
ดอกงามอยู่เด้ นี่
เออ
มีอีกดอกน้อยหนึ่ง
น่ะ เพิ่งห้อยค้นหาเลยเจ้าหาเลย
เอ้ย ชั่วสิพ้อเห็ด
ดอกหนึ่งก็คือบ่เอา
เอาก็ถ่ายคลิปอยู่ เฮ้ย แม่นละมั้ง
นี่เห็นบ่ หา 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 ลงที่ละ เห็นเขาเคลียร์ก็เลยเคลียร์มึงมีอยู่
เพิ่นเต็มกำมือแล้วพ่อใหญ่แก
โอ้ย ที่ดอกเขา
ไปหาผัก เจ้าก็ย่างไกลกันล่ะพ่อใหญ่แก สองดอกงามๆ พี่น้อง มันเต็มตากับบาดแล้ว กระเทยเสียพี่น้อง กระเทยเสีย หาเห็ดก็บ่มีความสุข ทีมงานหายผู้หนึ่ง พู้นล่ะ ทีมงาน ป้าก็โฮกว่าซั่น มาเบิ่งดู โอ้ย ดอกขาวๆ นี่กินบ่ได้เด้อ
เอาถิ่มเนาะ
ถิ่มมาถิ่ม
เฮ็ดอีหยังผม
เฮ็ดหยังมือ สิเก็บไปให้ตรวจสอบก่อน ตายายกับตายายอะ ไปพอแกงไป หมานทุกคนบ่หมานแต่สาวซ่านี่แหละพี่น้อง <laughs> เห็ดหยังเนี่ยพี่น้อง เห็ดเผิ่งบ่ เห็ดอะไรเนี่ย เป็นด่างอยู่เด้ข้างล่าง ด่างสีเหลืองๆ เห็ดเผิ่งบ่ กินได้ปะเนี่ย เห็ดเผิ่งดอกหนึ่งพี่น้อง แต่ละหมู่บ้าน แต่ละจังหวัดก็เอิ้นบ่คือกันเด้พี่น้อง บ้านสาวซ่าเอิ้นเห็ดเผิ่งตับควายหรือว่าเห็ดเผิ่งไตไก่ นี่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้ะ ข้างกันจ้ะ เห็ดนี่มันมักออกเป็นกลุ่มเป็นจุ่มเนาะพี่น้อง ใกล้ๆ กัน งามๆ เลยจ้ะ บ่ทันได้เฒ่า อยู่ใกล้ๆ กันเด้พี่น้อง อ้อมโพนเอา งามคัก นี่ สวยงามมากจ้า โอ้ย สวัสดีพ่อเห็ดพี่น้อง จ้า ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดปวกสวยๆ ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดปวกกำพร้า เห็ดผึ้งดำดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้
มือกับมือเจ้าก่อน
พักสาวเมียพี่น้อง
สาวเมียก่อนพี่น้องเอ้ย
มือกับมือเจ้าตัว โอ้ น่ะของแม่
นี่เด้อก่อนแม่ ไม่ขี้ๆ เด้อ มีตุกนี่ อีเติ๊ก อีติ๊ก กูอยาก
ปูยาเห็ด
ปูยาเห็ดก็มี
มึง
โอ้ อันนี้ของคุณนายแต่ดอกงาม
เฮ้ย นี่ของคุณนายแม่
เอา
ได้แกงทุกคนอยู่ดอกนั่น
ใส่น่ะ
แม่เราก็เห็ด
เออ เอาสาวเมย
สาวเมย โอ้ย บ่แม่นตุกนะ แต่เห็ดละโงก
เห็ดกอดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดกอหรือเห็ดน้ำหมากวะ เห็ดน้ำหมากติ เห็ดผึ้งเหลือง ดอกบักใหญ่พี่น้อง แป๊ด เจออีกอะ ดอกน้อยมันพี่น้อง
สองดอก สามดอก
สามดอก
ว่ากันไป
สามดอกบักงาม พี่ หาต่อ เห็ดผึ้งนกยูงดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย งาม บานละ เฒ่าละ เห็ดละโงกบานดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดผึ้งหางนกยูงพี่น้อง พูนดอกน้อยอีกดอกหนึ่ง จ้า สองดอก เห็ดผึ้งสองดอกพี่น้อง
แต่ว่าอยู่นี่สิมีเห็ดอันนี้เด้ เห็ดแดงๆ ได้แต่อยู่นี่เด้
เต็มตา
อันได้หม่องละสามดอกสี่ดอก เออ บางค่อยขึ้นมาหกๆ นะพี่ หม่องได้หกๆ นั่นแหม่ แม่ คนบ่เหลียวเห็น
ไปหา ไปหารถบัดทีนี้
ไปหาเขาอะ ไป หาลงไปรถเนี่ย หาลงไปรถเจ้ย ลงไปรถเนี่ย เออ ไปหาพุ่นนั่น หาลงไปรถ หาแล้วก็ลงไป
เห็ดผึ้งนกยูงสองดอกพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง สีแดงงามบางอย่างคัก แตนกระตอดว่ามันเป็น 10 แม่พุ่นพี่น้อง โอ้ย เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง โอ้ย ดอกบักใหญ่ งาม สวยงาม ตัดขาใส่กระต่าโลดพี่น้อง ก็เห็ดผึ้งสาด สองดอกพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งซาดหรือว่าเห็ดผึ้งนกยูงเด้อพี่น้อง สวยๆ จ้ะ เห็ดผึ้งดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ งาม บ่เฒ่า เห็ดเกิดอยู่ข้างทางพี่น้อง
อีหยังน่ะ ป๊าด หาหมู่มันจะ
<laughs> มีดอกเดียวตั้งโคโมอยู่ข้างทาง
คนสิบ่เห็น บ่สังเกต
เบิ่งเด้อ นี่ ทาง
ได้ดอกใหญ่ๆ ก็อยู่ข้าง
หากินข้างทางอีหลี เออ
หาขึ้นไปปะ นี่ หานำทางนี่แหละปะ ขึ้นไป
ดอกงามบักอย่างคักเลยพี่น้อง คนเพิ่นเข้าตั้งแต่ในป่าเนาะแม่ นี่พี่น้อง ข้างทางอีกแล้วเดี๋ยวนี้ เห็นบ่ นี่ <laughs> ดอกบักใหญ่ ดอกนี่ก็ได้อยู่ข้างทางหม่องใดน่ะ พี่น้องจ๋า เพิ่งแม่แล้วพ้อเห็ดระโงกพี่น้อง หลายดอกอยู่ อุ้ย แต่จุ่มงามๆ ยาย เพีย เออ เพีย จ้ะ พี่ อันพุ่นจุ่มใหญ่
สี่ดอก
พุ่นห้าดอกกับอันนั้น เออ เกิดกลางทางอีหลี ขอได้อีหลีตัวเนี่ย อีกดอกหนึ่ง อ๋อ นี่พี่น้อง ห้าดอกบักอย่างงาม
นี่เด้ไข่หนึ่งอ่ะ
ไหนล่ะ นี่ โอ้ ไข่หนึ่งแม่เราเก็บไปแล้ว แป๊ด ส่วนพี่น้องเบิ่ง เห็ดเขาจี้พี่น้อง พุ่นน่ะแม่ ดอกจุ่มๆ พุ่นน่ะ จิ้มจิ้มจิ้ม เบิ่ง อันนี้เฒ่าแล้วบ่เอา เจ้ะ
เอาเห็ดก่อน
อู้ อันนี้งาม
เอา เอาก็เอา
นี่เอาเลย
จี้ก็จี้
เอา
จี้ก็
งามคักพุ่น แซ่บเด้อ หวานคือเห็ดปวกนี่เด้อ นี่เห็ดเขาจี้เด้อพี่น้อง แล้วก็เอาแต่สวยเลือกได้เนาะ นี่
โอ้ คันว่าเอาเห็ดเขาจี้เนาะ หลายคักหลายว่า
หวานทุกคนเด้อพี่น้อง
ไปแม่มันยังบ่ได้ ไปแล้วมันก็ย่างนำทางเอิ้นเมียแบบ พระเจ้า
เบิ่งเด้อ แทนที่เราสิเอิ้นหาเฮาน่ะ ข้าเอิ้นก้องๆ เฮาสิได้ยิน
แล้วก็ไปย่านเห็ดนำกันล่ะล่ะ
แตนกระตวด
เลยว่าให้
ต้องหลงป่า เอาพี่น้องเบิ่ง
เป็นเห็ดหยัง
เลยว่า เอ้า
สมาคมเก็บเห็ด
ตาแม่ไทย
หลงป่า
แล้วได้แล้ว บ่ได้บอกไว้บัดไว้บัด
โอ้ย น้อง
พี่น้องเอ้ย บัดที่อยู่ในกลางป่า
หาทางออกนั่นได้พ่อได้แต่พี่น้อง
ออกทั้งพ่อ
จนบนบ่งามจะงาม
หนึ่ง
บัดที่ไทยมาไทยมาไปพ่อนะ อมนาเกียรติบัดที่ไป
บ่พ้อแต่พี่น้องอยู่บ้าน
พี่น้อง
เห็ดเผิ่งก็บ่
หลงป่านำกันพี่น้อง นั่งเซากินข้าวเบิ่ง
เหนื่อยหลาย
เบิ่งเห็ดเผิ่ง
พวกหนูย่างไปเป็นชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงพุ้นเด้ หลงป่าไปน่ะ
ว่าคุณนายเอ้ย เขาบ่ตายดอก
บ่ตายแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ ไอ้บุญเอิ้นแล้วก็นั่งขายนี่ ไอ้บุญบ่ต้องไปหรอกนะ เล็ดต้นคันนั่น
คนจักสิเนาะน้อยเนาะ น้าต้อยเนาะ
วันนี้อีแม่สิให้ใช่เด้ นั่นล่ะ กูบอกว่าจะไปยายแดง
นี่พ้อเห็ดเผิ่งสองดอกพี่น้อง
โอ้ เปียอีกคุณนาย เปียแม่พ่ออีกแล้ว
คนหมานก็สิหมานแต่ข้างทางนี่ล่ะ เห็ดเผิ่งดอกหนึ่งพี่น้อง สวยงาม
สมองจำได้
จำได้เบิดกันนั่น อันนั้นแล้วนั่น พ้อเห็ดเผิ่งสองดอกพี่น้อง เบิ่งดอกใหญ่ดอกนี้ อีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ่ง งาม
ดีๆ เด้อ โอ้ย พี่น้องมาหลงทาง
ดีใจบ่
ดีใจหลาย
เออ หาทางกลับบ้านพ้อแล้วพี่น้อง
หลงละมาทางผิดเลยแล้วตะเวนตกเนี่ย
บ่ได้ตะ เอา บ่ได้มาให้เป็นไปทางตะวันออก
ฮะ
เจ้าของบอกไปทางตะเวนออก ปัดว่า
ตะเวนออกอยู่ไส
เอาว่าตะเวนออกอยู่นี่เด้อ ว่าจั่งซี้
เขาต้องย่างมาพี้ก็ยังบอกอยู่เด้ตอน
โอ้ย เขาก็ย่างนำที่ กลับฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มาแน่อยู่จ้ะ เบิ่ง เห็ดระโงก เห็ดรวมหลาย เห็ดเผิ่ง เห็ดไค พ่อจ๋าได้แจ่วใหญ่อยู่เนี่ย
แจ่วมื้อเช้าอะ
เออ แล้วแต่นะจ๊ะ นี่เห็ดเผิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ่งนกยูง เห็ดเผิ่งไตไก่ เห็ดเผิ่งเหลืองได้หลายชนิดเหลือเกินมื้อนี้ นี่นะพี่น้อง หมานอยู่จ้ะ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า